ชัดเลยค่ะ เปิดพิกัดทหารไทยเหยียบกับดักบึ้มตรงกับจุดทหารเขมรลอบขุดคูเลต หลังจากที่มีรายงานว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับดัก3นาย ต่อมาทางด้านเพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2 เปิดเผยว่า เมื่อเวลา บ่ายโมงครึ่ง ของวันที่ 16 กรกฎาคม กำลังพลจากหน่วยร้อยร6021 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในพื้นที่ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ประสบเหตุเหยียบกับระเบิดระหว่างลาดตระเวนจากฐานปฏิบัติการมรกตไปยังเนิน481เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3นาย โดยทั้งหมดได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ และอาการล่าสุดปลอดภัยแล้ว โดยผู้ได้รับบาดเจ็บประกอบด้วยพลทหารธนพัฒน์หุยวันได้รับบาดเจ็บสาหัสข้อเท้าซ้ายขาด ไม่มีอาการหอบเหนื่อยรู้สึกตัวดี ได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยการให้น้ำเกลือ และให้ออกซิเจน ก่อนจะถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อย่างเร่งด่วนโดยพลทหารธนพัฒน์ได้เข้ารับการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด โดยเน้นย้ำเรื่องการป้องกันการติดเชื้อที่บาดแผลเป็นพิเศษ สิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์ได้รับแรงระเบิดมีอาการแน่นหน้าอกรู้สึกตัวดี ขณะนี้อยู่ระหว่างการส่งตัวโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ส่วนพลทหารณัฐวุฒิศรีเข้มได้รับแรงระเบิดมีอาการแน่นหน้าอกรู้สึกตัวดี และได้ถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เช่นกัน ผู้บาดเจ็บทั้ง3นายได้เข้ารับการรักษาในวอร์ดราชการสนาม โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกนายมีอาการปลอดภัย โดยระบบการรักษาพยาบาลของกองทัพบกได้ดำเนินการอย่างเป็นมาตรฐานและทันท่วงที เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยและการดูแลรักษาที่ดีที่สุดแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่เหยียบกับระเบิดอยู่โซนสามเหลี่ยมมรกต จุดนี้เป็นจุดพิพาทตั้งแต่ช่วงแรกที่ทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูเลต มีการลาดตระเวนของไทยอยู่บ่อย แต่ดันไม่เคยเหยียบกับระเบิด แต่หน่วยทหารต้องเช็คว่าจุดนี้เคยมีการเก็บกู้ไปหมดแล้วหรือยัง ถึงมีการเข้ามาลาดตระเวนได้และกัมพูชาเข้ามาขุดคูเลตได้ ยิ่งตอกย้ำข้อสงสัยว่าจะเป็นการวางระเบิดใหม่หรือไม่ เพราะหากย้อนในช่วงปะทะครั้งแรกเมื่อ 28 พฤษภาคมที่ช่องบก ตอนนั้นไม่มีการพูดถึงกับระเบิด นายพลเขมรก็เดินทางมาด้วยตนเองจับมือกับไทย เจรจาถอยกำลังพลสองฝ่าย ทั้งนี้ในโลกโซเชียลได้แสดงความห่วงใยต่อทหารทั้ง3นายที่บาดเจ็บซึ่งมี1นายอาการสาหัสนั้นว่าทหารไทยเราประมาทไม่ได้จริงๆส่งกำลังให้ทหารที่เหลือ ส่งกำลังใจให้ทหารที่เหลือนาทีนี้รัฐบาลต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้วเพราะเราโดนกับดักฝั่งตรงข้ามแน่นอนหากไม่ทำอะไรเลยสงสารทหารมากที่ต้องอดทนอดกลั้นหลายครั้งซ้ำยังต้องมาบาดเจ็บ ส่วนทางด้านสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชายังเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมตัวปราสาทอย่างต่อเนื่องอาจจะไม่มากเท่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงนี้ทหารไทยตรึงกำลังอยู่บริเวณตัวปราสาทมากกว่าทหารกัมพูชา โดยทหารกัมพูชาส่วนใหญ่จะลงไปอยู่ตรงบันไดทางขึ้นตัวปราสาท ทหารไทยจะคอยตรวจตรานักท่องเที่ยวกัมพูชาค่อนข้างเข้มงวด ไม่ให้นักท่องเที่ยวกัมพูชามายั่วยุหรือปั่นป่วน หรือแสดงสัญลักษณ์ที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ เหมือนกับกรณีเหตุการณ์หญิงชาวกัมพูชายั่วยุทหารไทย เมื่อถึงเวลาบ่าย 3 โมง ซึ่งเป็นเวลาปิดการเข้าเยี่ยมชมทหารไทยได้แจ้งให้ทราบ ชาวกัมพูชาต่างทยอยเดินลงจากตัวปราสาทกลับเข้าไปยังฝั่งประเทศตนเอง สถานการณ์ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านนายเอกอนันต์ศรีอินทร์นายอำเภอพนมดงรักได้เปิดเผยว่าภาพรวมล่าสุดสถานการณ์สงบเรียบร้อยไม่มีปัญหา ในส่วนของฝ่ายปกครองมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ยั่วยุไม่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์จะเป็นชาวกัมพูชาที่มักจะสร้างความวุ่นวายตนเองได้ไปพูดคุยกับผู้ประสานงานฝั่งกัมพูชาให้ยึดกฎระเบียบการอยู่ร่วมกันซึ่งฝั่งกัมพูชาก็ตกปากรับคำแต่ก็ยังไม่อาจวางใจชาวกัมพูชาได้ต้องยอมรับว่ากัมพูชามักจะสร้างสถานการณ์แบบรายวันมีการจัดตั้งกลุ่มคนขึ้นมาปั่นป่วนยั่วยุนอกจากนี้ยังได้มีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุหรืออพยพนักท่องเที่ยวหากเกิดเหตุความวุ่นวายหากเกิดความวุ่นวายเหมือนเมื่อวานจะรีบเกณฑ์นักท่องเที่ยวออกจากตัวปราสาทอย่างเร็วที่สุดถ้าเหตุการณ์รุนแรงจะให้รีบวิ่งเข้าไปหลบในหลุมหลบภัยหรือบังเกอร์ที่เพิ่งสร้างเสร็จและจะทยอยนำนักท่องเที่ยวออกจากตัวปราสาททางรถไปยังจุดที่ปลอดภัยห่างจากตัวปราสาทประมาณ10 กิโลเมตร